เจนนี่เธอน่ะคลั่งไคล้เรื่องนางเงือกมาก เธอใฝ่ฝันมาตลอดถึงการกลายร่างเป็นนางเงือก ถ้าสิ่งนี้กลายเป็นความจริงขึ้นมาล่ะ การเล่นโทรศัพท์เป็นสิ่งที่เจนนี่ชอบทำทุกวันทุกวัน
Oh.
ใช่ ฉันชอบหาความรู้จากอินเทอร์เน็ตนะ นี่เขากำลังจะถ่ายหนังเรื่องนางเงือกนี่นา หากคุณโทรมาตอนนี้คุณจะได้รับสิทธิ์เรียนเป็นนางเงือกฟรีค่ะ ลูกค้าคนแรกโทรมาแล้ว โอ้สวัสดีค่ะ คือฉันอยากจะเข้าคอร์สการเป็นนางเงือกอะค่ะ ได้ค่ะ เราจะรีบไปหาคุณตอนนี้เลย สวัสดีค่ะ ฉันคือแคโรช่วยเขียนลงในกระดาษให้เรารู้ทีว่าทำไมคุณถึงอยากเป็นนางเงือก คิดสิคิดเจนนี่ อ๋อ แค่นี้ก็เรียบร้อย อันนี้ค่ะ โอ้ว้าว ฉันไม่เคยเห็นใครสนใจอยากจะเป็นนางเงือกขนาดนี้มาก่อน ฉันให้เธอผ่านการสอบครั้งนี้ไปเลยก็แล้วกัน เธอน่ะทำได้ดีมากเจนนี่ ส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดของการเป็นนางเงือกก็คืออาหารที่คุณจะเลือกทาน นี่เธอทำอะไรของเธอ นางเงือกน่ะเราไม่กินปลาหรอกนะ
No.
ซูชิก็กินไม่ได้หรอ มานี่เดี๋ยวฉันจะทำให้เธอดู เอาส่วนปลาออกแบบนี้
No.
ปลาเนี่ยเป็นเพื่อนของเรา ทีนี้เธอก็กินทุกอย่างได้เลย ข้าว ชีสอะโวคาโด ฉันเข้าใจแล้ว ขอบคุณนะ แคโรไลน์มาเที่ยวบ้านของเจนเป็นครั้งแรก เธอเห็นหรือเปล่า เจนนี่น่ะเธอไม่อยากให้แคโรไลน์รู้ว่าพ่อของเธอน่ะเป็นนักตกปลามืออาชีพ เจนพ่อกลับมาแล้ว
Bye.
เย้ยกลับมาผิดเวลาพอดีเลยนะพ่อ เอ้ยวันนี้พ่อทำงานเหนื่อยเป็นบ้าเลยล่ะเจน แต่ก็สนุกดีนะวันแล้วลูกก็ไปกับพ่อสิ
Hi.
ปลามันใหญ่เท่าหัวพ่อเลยนะ คงไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดหรอกโย้ยนี่มันกลิ่นสาบปลาเน่าที่ไหนเนี่ย <laughs> โทษทีนะลูกกลิ่นปากพ่อนี่แรงจริงๆ <laughs> โชคดีจังนะเรา คิดว่าจะถูกจับได้ซะแล้ว มันไม่มีอะไรหรอกนะ นี่นะเขาเรียกว่าไม้เซลฟี่ไง รู้ไหมว่าเธอน่ะเป็นนางเงือกไม่ได้หากเธอว่ายน้ำไม่เป็นว่ายน้ำเหรอ ฉันก็ว่ายได้อยู่นะ ฉันน่ะค่อนข้างเก่งเลยล่ะ
Yes.
ฉันสามารถว่ายน้ำข้ามทวีปได้เลย ไกลแค่ไหนฉันก็ไปได้ ไม่อยากรู้ว่าเธอจะว่ายเก่งขนาดนี้
Yes.
ฉันอยากจะชวนเธอไปว่ายน้ำด้วยกันจริงๆอ่ะ ได้ฉันพร้อมแล้ว แค่มีห่วงยางหนาๆ แล้วก็แว่นตากันลมฉันก็ไปได้แล้ว นี่เธอเป็นบ้าอะไร เจนนี่ ฉันเป็นนางเงือกมีระดับหน่อยสิ นี่ไงฉันจองตั๋วเครื่องบินไว้แล้ว เอ้าแล้วไม่บอกตั้งแต่แรกอะ เตรียมตัวให้พร้อมมันต้องสนุกแน่เอาห่วงยางไปดีกว่าเผื่อเครื่องบินตก <laughs> ทำอะไรอยู่อะ <laughs> หน้าเธอตลกชะมัดเลยโทรศัพท์ฉันหายไปไหนอะอ๋ออยู่ในกระเป๋าฉันเองอะฉันอยากจะถ่ายเซลฟี่เอาละเรามาถ่ายกันเถอะนะ No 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 เธอจะใช้ฟิลเตอร์กากๆไม่ได้ฉันมีเวอร์ชันฟิลเตอร์ mermaid โอ้โหสวยมากใช่ดูดีสุดๆว้าวสวยเวอร์วังปังเวอร์ เออวันนี้มีอะไรให้ดูบ้างเธอคนนี้เป็นใครกันเนี่ยอย่างนี้ต้องกดไลค์ซะหน่อยแล้วเธอจะได้รู้ตัวเนอะ <gasps> นี่โพไซดอนไลค์โลกฉันด้วยอย่าบอกนะว่า <laughs> ฉันนี่ฮอตขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย การที่จะเป็นนางเงือกนั้นคุณจะต้องดูดีแล้วก็สวยอยู่ตลอดเวลา ฉันว่าเบ้าหน้าเธอก็โอเคแต่ว่าขาดสีสันไปหน่อย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย แต่ว่าชุดฉันมันเหยอะเอานี่ไปก็แล้วกันว้าวชุดสวยมากเลย
Oh. Oh.
แต่ว่ากลิ่นตัวเธอที่มันเหม็นมากโอ้งั้นเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำหอมมาก่อนก็แล้วกันนี่ไงกลิ่นอาหารปลา รสนิยมเธอกากมากต้องน้ำหอมนี่กลิ่นเกลือทะเลไง
Oh.
ว้าวขอบใจเหม็นเกลือจริงๆอะ นี่ถ้าแคโรไลน์เห็นหน้าจอโทรศัพท์ฉันต้องโมโหแน่เลย คือจริงๆแล้วฉันมีโทรศัพท์อีกเครื่องนะ นี่เธอเอาหอยมาทำอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าหอยไม่ใช่โทรศัพท์ซะหน่อย ก็นางเงือกเขาใช้หอยคุยกันไม่ใช่หรอนี่เธอจ๋าเราไม่ได้อยู่ในยุคดึกดำบรรพ์นะแค่มีภาพเนี้ยเราก็สามารถสื่อสารกันได้กับนางเงือกทุกตัวแล้วแบบนี้นี่เองขอบใจนะฉันได้โชคดีสุดๆไปเลยอะ เจนนี่ชอบหมามาก เฮ้ยวิ่งให้มันเร็วหน่อยเซ่ ทำอะไรอยู่เหรอเจนโทษทีอย่าเพิ่งมากวนนะไม่นะนางเงือกอย่างเรานะดูแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวฉันจะหาอะไรสนุกๆให้เธอดูนี่เธอทำอะไรของเธอ
Oh.
ต้องนี่เลยแข่งวิ่งม้าน้ำดูสิดูดีกว่าเยอะเลยใช่ไหมะนี่น่ะเหรอที่เธอหมายถึงอะใช่ถ้าเธอถ่ายแพ้เธอจะต้องจ่ายเงินไม่ฉันจะไม่แพ้แน่ <laughs> งั้นมาดูกันฉันแน่ใจว่าม้าของฉันจะต้องชนะแน่ <laughs> ไม่มีทางซะหรอก ตอนนี้มาดูกันเถอะว่าใครจะชนะ ว้าวฉันชนะแล้วฉันเป็นคนชนะเย้ <laughs> นี่อย่าเนียนเอารางวัลมาให้ซะดีๆเลย เฮ้ยแพ้จนได้ เอาไปเลยไปเอาไปให้หมดเลย หมดตัวแล้วสิเรานี่เธอเอาอะไรมาให้ฉันเนี่ยเอากลับไปให้หมดเลยในที่สุดแผนของฉันก็สำเร็จดีซะอีกฉันจะต้องไม่เปลืองเงิน <laughs> เจนนี่เป็นคนที่ชอบเล่นเกมสุดๆ นี่ให้ฉันลองบ้างอะ เจนนี่ถ้าเมื่อกี้เธอน่ากลัวมาก เฮ้ย อุตส่าห์โชว์ท่าเสีย self หมดเลย เธอต้องชอบเกมนี้แน่ๆเลยล่ะ ได้ งั้นเรามาประลองกันเลย นี่เจนนี่ เธอรู้ใช่ไหมว่าเราจะต้องอยู่ใต้น้ำนานๆนะ จริงด้วย อย่างงั้นจะต้องหาซื้อสกูบ้าซะแล้วสิฮะทำไมมันแพงขนาดนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะกลั้นหายใจใต้น้ำเองก็ได้ ดูนะ เฮ้ย ไม่ทันแล้ว อย่างนี้ต้องเพิ่มเวลาซะหน่อยแล้วล่ะ แบบนี้แคโรไลน์จะต้องคิดว่าเราเก่งแน่ๆเลย อย่างนั้นเหรอ ฉันตั้งเวลาตัวเองอย่ะเธอกั้นแค่15 วินาทีเองเนี่ยนะ นี่เธอจะรอดไหมเนี่ย นี่ถ้าเธอเนี่ยอยากจะเป็นนางเงือกเธอไม่สามารถอยู่กับพ่อแม่แบบนี้ได้อีก เข้าใจมะ งั้นเธอพาฉันไปดูได้มะว่าจะต้องไปนอนที่ไหนอะ นี่ไงล่ะที่ที่เราจะอยู่น่ะ เงือกอย่างเราต้องใช้ชีวิตอยู่ใต้น้ำแบบนี้ นี่เธอจะให้ฉันอยู่ที่นี่เนี่ยนะ นี่ฉันไม่มีทางอยู่กับฝูงปลาแบบนี้หรอก เชิญเธออยู่ที่นี่ก็แล้วกัน ฉันไปล่ะ ใครจะไปอยากนอนกับปลากันแล้ว ฉันจะเป็นนางเงือกไม่ใช่ปลาสักหน่อยอะ ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว เจนนี่อย่าบอกนะว่าเธอจะเข้าไปในกล่องนั้นน่ะ กล่องนี้แหละจะเป็นบ้านใหม่ของฉัน ไอเดียเจ๋งใช่ปะมันเล็กมากเลย ดูแล้วก็อึดอัดตาจังเลยแฮะเฮ้ยแบบนี้แหละ สบายจังเลย ฮะนี่เธออย่าบอกนะว่าจะอยู่ในนั้นน่ะ
What?
ใช่ Tinder นี่แหละ โหลดแล้วก็ปัดซ้ายปัดขวาได้เลย จะต้องหาคนที่เดท เจน นี่เธอถึงขั้นเดทกับสัตว์น้ำเลยเหรอเนี่ย ฉลามดีมะ ไม่เอาอ่ะ แมวน้ำอ่ะ น่าสนใจดีนะโอ้แค่ส่งข้อความเสียงมา นั่นมันเสียงปลาโลมานี่นะ ฉันอยากจะเจอเขาจังเลยทำไงดีอ่ะ นัดเจอครั้งแรกก็ต้องสร้างความประทับใจหน่อย เอาเนี่ยไปเลย ไปได้แล้ว เดี๋ยวจะสายเอานะ แคโรไลน์กับเจนเข้ากันได้ดีมากๆเอ้าอยู่ใกล้กันขนาดนี้จะพิมพ์ทำไมอ่ะ เจนนี่ ฉันอยากจะชวนเธอไปงานปาร์ตี้ด้วยอ่ะ แต่เธอไปสภาพแบบนี้ไม่ได้นะ งั้นเดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก็แล้วกันน่ะ กลับมาแล้ว เป็นไง แดงแบบนี้ผ่านปะ มีทั้งหอย ไข่มุก แล้วก็เพชรปลอมสวยปะ นี่เธอใส่ชุดอะไรของเธออะทำไมถึงไม่ฟังคอนเซปต์งานปาร์ตี้ก่อน เพราะที่ฉันจะบอกเธอน่ะ ปาร์ตี้เนี้ยเป็นปาร์ตี้ชุดนอนต่างหากเอ้าก็จะไม่รู้อะ ถ้าเธออยากจะเป็นนางเงือกแล้วก็ เธอจะต้องฟังฉันเข้าใจมะ ได้เวลาสอบขั้นสุดท้ายแล้ว ใช่ ฉันละภูมิใจในตัวเธอมาก ทำไมเธอถึงได้เก่งขนาดนี้ เธอสอบผ่านแล้วล่ะ นี่ไงหางของเธอที่รอคอยมานาน นี่ฉันจะได้เป็นนางเงือกแล้วเหรอ ส่วนเนี่ยเป็นใบประกาศของเธอ ช่างมันเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน ฉันจะใส่หางนางเงือกแล้วนะ เอาเลยนะยุ้ย ไม่ ทำไมมันถึงได้แน่นขนาดนี้ ใส่ไม่ได้อะแล้วแบบนี้ฉันจะทำยังไง หรือว่ามันจะจบแค่นี้ อุตส่าห์เสียตังค์จ้างนางเงือกมาตั้งหลายหมื่น ฮะนี่ไงล่ะ อย่างนี้ต้องเข้าคอร์สลดน้ำหนักอ๋อไม่นะเจนนี่ แค่นี้เธอยังผอมไม่พออีกเหรอ คุณชอบเรื่องราวของเจนนี่หรือเปล่า คุณอยากจะเป็นนางเงือกเหมือนแคโรไลน์มา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจาก Troom Troom Trick